แล้วครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ความสวยงาม นาผู้ใดก็งามปีนี้ครับ ละแวกนี่ เพราะว่าฝนดี ฝนดีเกินหมดแล้วครับ แปลงของพ่อผมน้ำท่วม ให้กินได้กินบ่ได้กินน้ำท่วม ว่าซั่น บ่ลงไผน้ำท่วมแล้ว ของผมอยู่ที่ดอนแน่ โคกแน่กะไคแน่ อันนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นสักนะครับนี่พี่น้อง ต้นสักเด้อ ต้นสักต้นนี้ที่จริงนี่ผมปลูกเป็นแถวเลยครับพี่น้องเห็นบ่ ที่เป็นแถวยาวไปพุ้นสุดพุ้น ทางนี้ก็ยาวสุดพุ้นครับ ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้มันแล้ง มันฮ้อนจัดเลยตายหมดครับ เหลืออยู่บ่กี่ต้นครับ นี่เหลือบ่กี่ต้น ซุมที่มันรอดตายได้ ขนาดปลูกมาเป็นปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนี่ครับนี่ ยังบ่รอดอยู่ เพราะว่ามันแล้งจัด เจ้าของก็ขึ้นมาก็บ่มีน้ำหดเนาะ บ่ได้เอาขึ้นมาหด แต่ว่าซุมยางนาครับ ซุมยางนา ซุมอันไม้พะยูงหั่นมันรอดละ อันนี้ปลูกทีหลังก็เลยต้องทำใจแน่นิดนึงครับ เนี่ยพี่น้อง หว่านถี่นี่ครับ หว่านเกือบส่ำกล้าพุ้นนี่พี่น้อง หว่านถี่จัดเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งผลลัพธ์ออกมาจะเป็นแบบใดครับนี่ เพราะว่าปีนี้ผมหว่านแบบถี่ แบบถี่เป็นพิเศษเลย ลองเบิ่งครับปีนี้ ซุปีบ่หว่านถี่ปานนี้ <coughs> ยามเกี่ยวแล้วรู้สึกว่ามันจะบ่ได้ผลตามที่ตั้งใจนะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยเอาแบบถี่จัดเลยครับ อันนี้นี่ ที่จริงก็ใส่ถี่อยู่เด้ครับ แต่มันบ่เกิดเนาะ พอมันบ่เกิดก็ มันหันบ่เกิด แต่ว่ามันก็ง่ายๆว่าส่ำดำนะครับพี่น้อง ส่ำดำเลยล่ะ นาแปลงนี่ นาไฮ่นี่ ส่ำดำเลย แต่ในใจผมนี่ผมอยากได้ถี่จัดเลย เพราะหยังคืออยากได้ถี่จัดติ ถ้าเฮาได้ถี่จัดนี่ ยาผมก็สิบ่ได้คุม บ่ได้ฉีดยา มันก็สิป้องกันได้โลด แล้วก็ความคิดส่วนตัวเด้อ ผมก็คิดว่ามันก็สิได้หลายกว่า เพราะว่านาเฮามันเป็นที่ดอน มันน้ำบ่ทั่วถึง การแผ่ การแตกกอเนี่ย การแตกกอตามที่นักวิชาการ ตามที่ครูเพิ่นบอกนี่ จะแตกกอได้นี่ต้องน้ำท่าบริบูรณ์นี่ครับ น้ำท่าบริบูรณ์จะได้แตกกอ คือเพิ่นยกตัวอย่างว่าบนคันแท บนคันนาเรา น้ำไม่มียังแตกกอ ก็คือมันมีกอเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มันมีกอเดียว มันมีกลุ่มเดียว มันบ่มีผู้แย่งอาหารมันแม่นบ่ มันก็แตกได้ แต่ว่าในไฮ่นาเฮาเนี่ย เฮ็ดไปโลดครับ บ่แตกกอ ถ้าบ่แม่นดำนี่ ผมบอกโลดว่าเฮานาหว่านนี่ ถ้าบ่มีน้ำนี่ การแตกกอนี่ยากครับ ฝั่งที่มันมีน้ำแม่นบ่ครับพี่น้อง มันจะแตกกอ เวลาผมหว่าน ทฤษฎีของผมเนาะ เวลาผมหว่านนี่ ตรงที่มีน้ำนี่ผมจะหว่านห่างแหน่นิดนึง ตรงที่ดอนนี่ ที่ดอนๆ ขึ้นมาหน่อยนึงนี่ผมจะหว่านถี่ เนื่องจากว่ามันไม่มีการแตกกอ ต้นเดียว ก็มีต้นเดียวจะแลดขึ้นมา ก็ต้นเดียวแหละครับ ไอ้ตรงที่มันมีน้ำนี่เนาะ ตรงที่มันมีน้ำนี่ ตรงที่มันมีน้ำนี่ มันแตกกอได้ เพราะว่ามันมีน้ำ มีให้มันขยายได้ มันมีน้ำกิน มันมี เพราะข้าวเนี่ย มันเป็นพืชน้ำครับ นักวิชาการก็บอกว่ามันไม่ชอบน้ำ ตามที่ผมเฮ็ดมานี่มักครับ แม่นอยู่ บ่มักน้ำเยอะ ถ้าน้ำแช่ น้ำสูง น้ำอันนั้นนี่มันก็จะบ่แผ่ก็จริงแม่นอยู่ แต่ว่าจริงๆ แล้วคือมันชอบน้ำครับ ถ้าไปเฮ็ดหว่าน เอาแม่ หว่านใส่ไฮ่ใดแห้งๆ ไฮ่ใดแห้งๆ บ่มีน้ำจักเทื่อเนี่ย บ่มีแตกกอครับ ส่ำใดส่ำนั้นครับ เผลอๆ หญ้าแซงซ้ำ แต่ว่าถ้าเฮามีน้ำ มีน้ำบ้าง แล้วก็ถ้าน้ำขังตลอดเลยเนี่ย งามครับ แตกกอดีสวย ถ้าเฮาบ่มีน้ำนี่ เอาหว่านถี่ๆ ไว้ อันดับแรกคือเฮาป้องกันหญ้าเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฉีดยา บ่ได้คุมหยังเด้ เฮาป้องกันหญ้า อันดับสองก็คือมันบ่แผ่ เฮาก็สิได้ผลประโยชน์จากไอ้ถี่ไว้ ถี่ตรงนั้นล่ะ ถี่ตรงที่มันต้นถี่ๆ นั่นแหละ มันก็สิออกรวงมา บนคันแทนาทำไมมันแตกกอ ก็คันแทนาบ่เคยเฮ็ดหยังกินจักเทื่อเนาะครับเนาะ ดินก็เอายกขึ้นมาใส่หน้าดิน ยกขึ้นมาใส่มาวางไว้ มันก็งามเหมือนตัว เพราะว่าหน้าดินนี่เฮาขุดคันแทขึ้นมาวางไว้ เอามาใส่ต้นเดียวไว้หั่น มันก็งาม ลองเจ้าเอามาดำเป็น 20 ต้น 10 ต้นดูบนคันแทน่ะ มันก็สิมีต้นงามบ่ต้นงามหั่นล่ะครับ เนื่องจากว่าต้นไหนที่มันรอดออกจากบนคันแทได้ มันก็เป็นต้นที่แข็งแรงที่สุด ต้นที่เก่งที่สุด มันก็สิเฮ็ดให้อันพืชตัวนั้นหากินเก่งแม่นบ่ เพราะว่ามันร่วงเองเกิดเอง ไฮ่นาเฮาคือกัน ถ้าเป็นข้าวเหี้ย ข้าวรวงเมล็ดแล้วเกิดเองเนี่ย ต้นนั้นจะเก่งนะครับเด้อ เก่งเลย จะเก่งกว่าข้าวที่เฮาหว่านเอง เนื่องจากว่าต้นแข็งแรง หากินเก่ง แม่นบ่ล่ะ หากินเก่ง มันก็เจริญไว ข้าวเฮานี่ เฮาเอามาหว่านเอง ปลูกเอง ถ้าเมล็ดใดแข็งแรง เมล็ดใดสมบูรณ์ มันค่อยหากินเก่ง มันค่อยงามครับ ถ้าสิไปเปรียบเทียบคืออย่างเพิ่นว่าหั่นกะแม่นอยู่ดอกครับ แต่ว่าตามที่เฮ็ดมาแล้วนี่ ตามที่เฮ็ดมาแล้วนี่ ขอให้มีน้ำ มีน้ำครับ มีน้ำแล้วก็ 100% นี่คือนาดำครับ นาดำเฮานี่ 100% เลย จะได้สวยงาม สวยงามตั๊ว เพราะว่าไอ้ต้นกล้าเราอะมันใหญ่แล้ว เราก็เอามาปักดำเนาะ พอมาปักดำมันก็แข็งแรงกว่าหญ้า หญ้าก็เพิ่งเกิดมา มันก็เลยคุ้มอันหญ้าได้ นี่ครับพี่น้องยกตัวอย่างเลยนี่ เอายกตัวอย่างเลยครับนี่ พี่น้อง ในที่ดอนนะครับนี่เด้อ มันบ่แผ่เด้ครับพี่น้อง นี่ในที่ดอนนี่บ่แผ่เด้นี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แผ่ ขนาดฝนดีที่สุดเลยนะ ก็บ่แผ่ แล้วห่างพร้อมนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าตอนมาหว่านหั่นมันฝนตก มันน้ำหึม เอามาหว่านบนแล้วนกพิราบนกสัตว์กิน มันก็เลยเกิดบ่หลาย พอเกิดบ่หลายแล้วพี่น้องเบิ่ง พอเกิดบ่หลายปุ๊บ หญ้าก็ขึ้นมาแซงกับข้าวพร้อมกัน มันก็เลยทำให้อันบ่ได้หลาย อันนี้เบิ่งทางนี้บ่นี่ ทางนี้นี่ หว่านถี่มันเกิดเต็มเห็นบ่ มันก็คุมหญ้าได้ มันก็เอาหญ้าอยู่ เบิ่งแปลงข้างๆ เพิ่น เพิ่นดำ เพิ่นดำช้ากว่าผม 2 เดือน 3 เดือน แต่ว่าเพิ่นก็งามคือเก่าพี่น้อง งามตั๊ว ในเมื่อมันดำมันคุมได้เนาะ ของเจ้าของอยู่เบิ่งพี่น้อง อันนี้นี่พี่น้องนี่ บ่นี่ เบิ่งแปะอันนี้ดูนี่ มันหว่านถี่ หว่านถี่พี่น้อง พอหว่านถี่จั่งใดมันก็คุมหญ้าอยู่ เดี๋ยวสิย่างมาให้เบิ่งหม่องอีกหม่องหนึ่ง นี่ ซุมนี่ผมหว่านถี่ครับพี่น้อง นี่ หว่านถี่เห็นบ่ พอหว่านถี่แล้วมันก็สิคุมหญ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอคุมหญ้าอยู่แล้วหญ้าเฮาก็สิเอา บ่ได้เอาหลาย ลกเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ก็ได้ สิมาหว่านแบบว่าหว่านห่างๆ ให้มันหว่านหัวปีแล้วให้มันแตกกอเนี่ย ยากๆอยู่ครับ สำหรับนาที่ไม่มีน้ำเด้อ นาที่ไม่มีน้ำนี่ยากๆอยู่ ต้องระดับปรมาจารย์ทำไร่เดียว 2 ไร่เนี่ย คุมอยู่ตลอดเนี่ย ได้ ถ้าเฮ็ด เฮาเฮ็ดกัน 5-6 ไร่ คือผมนี่ ผมเฮ็ดแปลงนี่ ผมเฮ็ด 6 ไร่นี่ เฮ็ดบ่ได้ครับ แปลงนี่สำหรับแปลงข้าวไอ้เจ้าผม 6 ไร่นี่เฮ็ดบ่ได้ จั่งใดก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาก็เอามาเฮ็ดช่วงที่เฮาว่างเนาะ เฮาบ่ว่างเฮาก็ไปทำงานไปขายของ หลังตอนเช้าที่เฮาว่างเฮาก็มาเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ครึ่งมื้อแล้วเฮาก็ไปเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็คือนาดำเพิ่นนี่ นี่นาดำเพิ่น เพิ่นบ่นี่ จั่งใดก็เอาหญ้าอยู่ เพราะว่าหญ้ามันเกิดทีหลังต้นข้าว ต้นข้าวมันก็คุมได้ บ่คือนาหว่าน นาหว่านเฮานี่ พี่น้องเบิ่งนี่ นาหว่านเฮานี่ เมล็ดหญ้ากับเมล็ดข้าวเนี่ย พร้อมๆกันเลย เมล็ดหญ้าอยู่ก่อนซ้ำ เฮามาไถพรวนแล้วเฮาก็มาหว่านทีหลัง ฝนตกมามันเกิดพร้อมกัน พี่น้อง ข้าวก็สิเกิดก่อนเขาอยู่นิดนึงอยู่ เนื่องจากว่าเฮาแช่น้ำก่อน ค่อยมาหว่านเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เกิดก่อนอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ถี่นี่ มันเอาหญ้าบ่อยู่ หญ้าบ่อยู่ แต่ก่อนผมก็เอาแบบวิชาการเว้าตามเป๊ะเลย บ่ได้หว่านถี่ ประหยัดเมล็ดข้าวแม่นบ่ บ่หว่านถี่ ประหยัดเมล็ดข้าว พันธุ์ข้าว พี่น้องเบิ่ง แต่ก่อน 6 ไร่นี่ 6 ไร่ผมเคยใช้ข้าวปลูกเนาะ ถุงหนึ่งของผมมันสิประมาณ 27 โล ผมใช้ 2 กระสอบครึ่ง ได้ผลบ่พี่น้อง ได้ผล แต่ว่าได้ประมาณสัก 40-50 เปอร์เซ็นต์ ปีหลังมาผมเพิ่มมาอีกเป็น หลายปีมานะ ผมเพิ่มมาอีกเป็น 4 กระสอบ 4 กระสอบ ได้ขึ้นมาอีกประมาณสัก 70-80 เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ผมใส่เข้าไปเลยครับ 5 กระสอบ 5 กระสอบเลยครับนี่ สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวบัดเกี่ยวบัดหยังสิสรุปให้ฟังนะครับเด้อว่ามันโอเคบ่สำหรับหว่านถี่นา หว่านถี่นาในที่ดอนนะครับเด้อ ขออนุญาตจบคลิปครับ มันสิยาวไป